ชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่ได้รับการกระทบกระทั่งอยู่เสมอถ้ามันไม่กระทบกระทั่งเลยเราจะไปเอาภูมิคุ้มกันมาจากไหนชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่พร้อมที่จะโอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะประเดประดังทางถมก็มาสู่ชีวิตเราดีก็พร้อมจะรับเลวก็พร้อมจะรับสมหวังก็พร้อมจะรับผิดหวังก็พร้อมจะรับคำชมก็พร้อมจะรับคำด่าก็พร้อมจะรับออกไม้ก็พร้อมจะรับกฎอิดก็พร้อมจะรับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันประเดประดังทางถมก็สู่ชีวิตเราและเราอ้าแขนรับวััันนนนนนหหึ่่งงมมจจะะเเปปป็็ุ๋ยแชีวิต ปุ๋ยชั้นดีเลยที่ทําให้ชีวิตของเรานั้นงอกงามแล้วก็เจริญเติบโตอย่างมีวุทิภาวะแต่ถ้าเราไม่พร้อมจะรับอะไรสักอย่างนะั้นโดนวิจารณ์หน่อหนึ่งจะฆ่าตัวตายเมื่อไหร่คุณจะโตล้มเหลวครั้งหนึ่งก็ทําร้ายตัวเองเมื่อไหร่คุณจะโตะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรามันเข้ามาอย่างมีความหมายเสมอถ้าเราพร้อมที่จะอ้าแขนรับวันหนึ่งเราจะไม่ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้นอีกเพราะทุกครั้งที่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเราเราจะเติบโตขึ้นทุกครั้ง จากข้างใน